สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ หลังจากที่ทำคลิป การงานการเงินไปแล้วเนาะก็แน่นอนเหลือ ความรักความสัมพันธ์นะคะ กับสุขภาพด้วยนะคะ ให้ทุกคนได้ลองฟังกัน เราจะได้รู้แล้วก็เอาไประวังได้ในแต่ละช่วงเดือนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันก่อนเนาะราศีกุมในช่องพี่หมอนับยังไงนะคะ สำหรับชาวราศีกุมในช่องพี่หมอนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ และแน่นอนนะคะว่าถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวเองมีลัคนาที่สถิตอยู่ในราศีกุมเนี่ย ทุกคนสามารถฟังคลิปของพี่หมอได้ด้วยเช่นกันค่ะ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ พี่หมอขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกุมทุกคนนะคะ ในการเปิดไพ่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูกันว่าแนวโน้มทิศทางสถานการณ์ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย จะมีโอกาสเกิดเรื่องราวอะไรยังไงกับชาวลัคนาราศีกุมได้บ้างนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาและราศีกุมทุกคนนะคะ โอเคค่ะสำหรับ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุม พี่หมอเริ่มที่คนโสดก่อนแล้วกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้จริงๆอ่ะกุมฮอตนะ <laughs> สำหรับพี่หมอนะ พี่หมอรู้สึกว่ากุมฮอตนะคะ แล้วก็ อาจจะโดดเด่นมากๆเลยอ่ะ พูดง่ายๆคือมีออร่า มีแต่คนสนอกสนใจ แต่ประเด็นก็คือเท่าที่เห็นเนี่ย คนที่จะเข้าหากุมภ์จริงๆอะค่ะ มีน้อย แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีนะ คือมีน้อยแต่มีนะ แล้วก็ กุมก็อาจจะงงเนาะ ฉันฮอตแบบไหนก่อน ฮอตยังไง ทำไมคนถึงเข้าหาน้อย คือคำว่าฮอตของพี่หมอหมายถึงว่าดึงดูด หรือว่ามีเสน่ห์อะค่ะ เหมือน เขาเรียกว่ามีแสงอะ ใครเห็นใครก็รู้สึกสะดุดตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นช่วงที่เราแบบโดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของเสน่ห์นะ เสน่ห์ของเราเนี่ยโดดเด่นมากๆ แต่มันจะมาจากอะไรอันนี้แล้วแต่เลยนะ บางคนช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าสวยขึ้นหล่อขึ้นนะ ธรรมดาเลยนะ หมายถึงว่าธรรมดาของเรื่องเสน่ห์ค่ะ ก็คือสวยขึ้นหล่อขึ้น แต่บางคนก็อาจจะมีบุคลิกที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เลยว่าเสน่ห์ของแต่ละคนคืออะไร เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยมันโดดเด่นแล้วมันก็ไปดึงดูดไปมีผลกับหัวใจใครได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ อย่างที่บอกค่ะ มีเสน่ห์ แต่ว่าคนที่จะกล้าเข้ามาหากุมมันมีน้อยค่ะ อาจจะเพราะว่า เราเนี่ยดูโดดเด่นเนี่ยแหละ เราดูเหมือนแบบใครๆก็ชอบ ใครๆก็รัก ใครๆก็เล็งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คนที่จะเข้ามาจริงๆเขาไม่ค่อยกล้า อาจจะเข้ามาเหมือนหยอดมานู่นมานี่มานั่น แต่จะให้จีบจริงจังเขาไม่กล้านะคะ เขารู้สึกว่ากุมเนี่ยน่าจะมีเจ้าของแล้วหรือว่ากุมเนี่ยอาจจะไม่สนใจเขาก็ได้ค่ะ คืออารมณ์แบบว่า น้อยเนื้อต่ำใจเนาะ แบบเฮ้ยเขาต้องไม่มองเราแน่เลย เขาต้องมีคนที่ดีกว่า เขาต้องแบบมีคนที่ชอบแล้วนู่นนี่นั่น ก็คือ mindset ของพวกเขาจะเป็นแบบนั้น ก็คงต้องปล่อยไปนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบแต่ว่าไม่กล้าที่จะเข้ามานี่ก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ เพราะเราก็คงแบบจะไปเริ่มก่อนมันก็แปลกๆนะคะ ประเด็นในเดือนกรกฎาเนี่ย คือจะบอกว่า กุมเนี่ยไม่สิ้นไร้ความรักเลยมีคนมาสนใจ มีคนให้ความสนใจ แต่ถามว่ากุมวอรี่ไหมว่าตัวเองจะต้องมีคู่อะไรขนาดนั้นนะคะ จริงๆกุมก็มองหาอยู่นะ ชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนก็มองหาความสัมพันธ์อยู่นะคะ อยากมีแฟน อยากมีคนรัก อยากมีคู่ครอง อยากมีคอมมิตเมนต์ เพียงแต่ว่าไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียส อย่างที่บอกค่ะ กุมเนี่ยโดดเด่น แล้วก็คุณน่ะรู้สึกว่าคุณสามารถอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีความรักด้วยซ้ำไปนะ ในบางคนน่ะรู้สึกแบบนี้เลย คืออยากมีได้ มีได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องมีไหม ไม่ต้อง จำเป็นไหม ไม่จำเป็น อะไรอย่างนี้นะคะ อีกประเด็นที่มองว่ามันจะเข้ามาแล้วกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญใจเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่เรื่องดีละ ก็คือในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย มีเกณฑ์ที่กุมเนี่ยจะไปเจอกับใครสักคนนะคะ ที่ไอคนที่กล้าเนี่ยมันดันกล้าแบบแปลกๆนะ ก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่มีพันธะผูกพันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นภรรยา หรือเป็นสามี มีโอกาสที่จะไปเจอกับคนมีเจ้าของแล้วนั่นเองนะคะ แล้วประเด็นก็คือพี่หมอมองว่าเขาเนี่ย จะมาในเวของคนที่ชัดเจนมาเลยอะค่ะว่ามีแล้ว ไม่ได้ถูกหลอกนะ บอกเลย กุมไม่ได้โดนหลอกนะคะ รู้ตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าไอ้อีตาเนี่ยเข้ามาเนี่ยมีแฟนแล้ว เอ้ย ผู้หญิงคนนี้เข้ามามีเจ้าของแล้วอะไรก็ตามนะคะ มาแบบชัดเจนว่าจะเอาเราเข้าไปในชีวิตโดยที่เขาก็ยังมีคนของเขานะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ต้องบอกเอาจริงๆนะ ถ้าเอาตามความมั่นใจของพี่หมออ่ะ พี่หมอมองว่า กุมจะไม่ทำอะไรที่ผิดนะคะ แต่ว่า ก็ อาจจะมีบางคนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ เราอาจจะรู้แหละว่าเขามีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้วนะคะ รู้ชัดแต่แรกเลย แต่ว่าอาจจะไปเจอกับคนที่เขาแบบ โกหกเราอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามที่จะปกปิดเราแต่ หรือจริงๆเขาก็ตีมึนอะพี่หมอว่าจริงๆเขารู้นะ เขารู้แล้วก็เขารู้ว่าเรารู้อะค่ะ แล้วเขาก็ไม่มายอะแต่เขาอาจจะแท้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่ง แน่นอนว่าชาวลัคนาราศีกุมจะไม่ยอมตกเข้าไปอยู่ในสภาวะของมือที่3นะคะ อาจจะ ใช้คำว่า ไม่ไว้ใจเลยแหละ ไม่ไว้ใจสถานการณ์นี้ ไม่ไว้ใจคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ กลายเป็น เหมือนกับว่าจากที่เราเนี่ยยังพอจะเปิดใจให้ความรักบ้างอะเนาะ ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีกุมคนไหนไปเจอกับ คนที่เข้ามาในลักษณะนี้นะคะ พี่หมอมองว่ากลายเป็นว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เราเอามาคิดใหม่ดีไหม อย่าพึ่งเลยดีไหม ถ้าเกิดเปิดปุ๊บมีปัญหาปั๊บนี่ไม่เอาดีกว่านะคะ คือเริ่มที่จะแบบ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงนะคะ แต่มองว่าไม่ได้เดือดร้อนอยู่ดีอาจจะแค่เก็บมาคิดเยอะนิดนึงเท่านั้นเองเนาะ สำหรับคนโสดก็จะประมาณนี้ค่ะ คือท้ายสุดอะพี่หมอมองว่า กุมก็ยังโสดอยู่ดี กุมก็ยังโสดอยู่ดี ไอ้ที่มีเข้ามาก็ดันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเนาะที่อาจจะยังไม่ใช่คนที่ดีพอสำหรับชาวลัคนาราศีกุมพี่หมอบอกเลยว่าดีไม่พออะ หรือถ้าเขาไม่ได้มีคู่นะคะ เขาก็จะต้องเป็นคนที่พร้อมจะพาคนชาวราศีกุมเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic พี่หมอกล้าพูดเลย ยังไม่เคยเห็น Devil ใบไหนที่มันจะไม่ toxic เลย มันต้อง toxic ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอะถ้าไม่ใช่เรื่องของการมีความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเป็นพฤติกรรมในแง่อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาในเดือนนี้บอกเลยว่ายังไม่ตอบโจทย์ชาวลัคนาราศีกุมแน่ๆค่ะ กุมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องรีบร้อนในการจะมีความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นสถานะโสดก็จะยังคงอยู่กับคนโสดชาวราศีกุมต่อไปนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงคนมีคู่บ้างล่ะนะสำหรับ part ของคนมีคู่ ก่อนอ่านนะคะ พูดเหมือนเดิมเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่ากุมอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีปัญหา ก็แนะนำว่าให้ข้ามไปแล้วกันนะคะ ไปฟังในเรื่องของสุขภาพแทนไม่ต้องซีเรียสกับตรงนี้นะ เพราะว่ามันคือดวงรวมอาจจะเป็นเรื่องราวหรือว่าสตอรี่ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านอื่นๆที่กำลังฟังอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นไรพี่หมอพูดมาเลยหนูฟังได้ก็เราฟังไปพร้อมๆกันเนาะ สำหรับคนมีคู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมต้องบอกว่า จริงๆแล้วความสัมพันธ์มันก็ยังอยู่ในสภาวะที่ เป็นเรื่องปกติดีกว่าใช้คำว่าปกตินะคะมันไม่ได้ดีสุดแล้วมันก็ไม่ได้ร้ายสุดนะคะคือมันเป็นเกณฑ์ปกติของความสัมพันธ์ทั่วไปเลยคือมีปัญหาบ้าง แต่พอมีปัญหาก็เคลียร์กันได้ มีเรื่อง สดใสบ้างสดชื่นบ้างโรแมนติกหวือหวาบ้างแต่ก็ไม่ได้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะในเดือนกรกฎาเนี่ยคนมีคู่ก็จะเจอกับสภาวะแบบนั้นนะคะ แต่มันพี่หมอชอบตรงนี้ตรงที่ว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยอย่างที่บอกค่ะถึงกุมจะมีคู่นะอันนี้ part คนมีคู่เนาะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่ากุมค่อนข้างที่จะ โดดเด่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ค่อยเอาจริงๆพี่หมอมองว่าชาวกุมไม่ค่อยมองคู่อ่ะ คือไม่ใช่ว่าไม่ให้ความสำคัญเขานะคะแต่เหมือนกับว่า เราโอเคกับชีวิตเราค่ะเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะมีความสุขกับตัวเองถ้าเกิดว่าการมีความรักความสัมพันธ์มีคู่แล้วคู่มาสร้างปัญหาหรือว่าคู่เข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบไม่โอเคตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยกุมก็เลือกที่จะแบบปล่อยผ่านมันไปอ่ะ ไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับความทุกข์ไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับความเครียดหรือแม้กระทั่งความ toxic นั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงไหนก็ตามที่กุมเนี่ย เกิดปัญหาขึ้นกับคู่นะพี่หมอมองว่ากุมก็จะแก้ได้ทันทีทันใดเลยเพราะว่าคือคุณแบบรักตัวเองมากๆอ่ะจริงๆชอบ energy นี้จังเลยชอบมากๆเลยอยากเห็นในลูกดวงตัวเองมากเลยถ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วอ่ะ โอเคมันคือคนสองคนเราควรที่จะรักเขาด้วยไม่ใช่แค่รักตัวเองอันนี้ถูกต้องค่ะแต่ว่า มันก็ต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่รักตัวเองแล้วเราดันไปเจอความสัมพันธ์ toxic นะมันจะออกยากมากๆนะคะเพราะเราจะยอมเขาทุกอย่างแต่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ใช่แล้วที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเดือนนี้มันเจอความสัมพันธ์ toxic นะแค่บอกให้ฟังว่าเวลาเราไปเจอเรื่องราวที่มันแบบไม่ใช่ความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราทุกข์ได้ง่ายแต่กุมไม่ใช่กุมไม่ใช่เพราะว่ากุมเนี่ยรักตัวเองจะไม่ยอมให้ตัวเองอยู่ในสภาวะนั้นนานๆนะคะ ทีนี้เราขอมาดูปัญหาดีกว่าเนาะ ปัญหาที่มีโอกาสจะเกิดหรือว่าพูดง่ายๆว่ามันเป็นเรื่องของความ ความ toxic นั่นแหละ ที่มันจะเกิดขึ้นมาในเดือนกรกฎาคมแล้วทำให้ชาวลัคนาราศีกุมรู้สึกว่าไม่โอเคเลยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเรื่องเดิมๆซ้ำๆเลย ในคู่ของคุณเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไรบ่อยๆก็เรื่องนั้นแหละค่ะ <laughs> มีเรื่องอะไรที่แบบเราคุยกันไม่เข้าใจกันสักทีก็เรื่องนั้นแหละค่ะ แต่ข้อดีก็คืออย่างที่พูดไปแล้วนะกุมเนี่ย ให้ความสำคัญกับความรู้สึก ของตัวเองก่อนเป็นลำดับแรก เพราะฉะนั้นจะตีกัน เรื่องเดิมซ้ำๆยังไงกี่ทีกุมก็เลือกที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสบายใจนะคะ จะไม่ได้อยู่ตีกับเขาตลอดเวลาขนาดนั้น แล้วก็จะไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้เข้ามามีอิทธิพลกับตัวเราเองขนาดนั้นนะคะ แต่ทีนี้ อย่างที่บอกว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆ สิ่งที่พี่หมอมองว่ามันจะเป็นปัญหาตามมาแล้วน่ากังวลมากกว่าก็คือในเรื่องของความคิดนะคะ เพราะว่าคือความรักตัวเองของกูมันมีมากมากๆเลยบอกเลยว่ามากๆ เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มคิดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะว่าเฮ้ยการที่เราจะมีความรักกับใครสักคนนึงอยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคนนึงเราจำเป็นที่จะต้องเจอปัญหานี้ หรือว่าเราต้องอยู่ในความ toxic นี้หรอเราจำเป็นหรอคือมันจะเริ่มมีความคิดแบบเนี้ยเยอะขึ้นนะคะเริ่มสับสนเริ่มเป็นกังวลเริ่มมองสถานการณ์ความสัมพันธ์ของตัวเองในอนาคตนะไม่ใช่ในช่วงเดือนนี้ในอนาคตว่าเฮ้ยมันจะไปรอดไหมมันจะหรือว่ามันจะต้องแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเกิดความคิดที่เยอะขึ้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ ยังไงซะนะชาวลัคนาราศีกุมก็เลือกที่จะโฟกัสความสุขก่อนถึงเราจะมี part ของการไปอยู่กับความกังวลบ้างนะไปอยู่กับความสับสนบ้างอะไรบ้างนะคะท้ายสุดแล้วเนี่ยกุมก็จะเดินออกจากความรู้สึกนั้นมาได้ค่ะเพราะว่า ชาวลัคนาราศีกุมจะไม่ยอมอยู่กับอะไรอย่างนั้นนานๆไม่รู้ว่ามันควรเป็นข้อดีไหมนะแต่สำหรับพี่หมออ่ะพี่หมอมองว่ามันคือข้อดีค่ะเพราะมันจะไม่ทำให้เราอ่ะ ต้องไปอยู่กับความเครียดโดยไม่จำเป็นนะคะอีกอย่างนึงนะอย่างที่พูดเลยค่ะ ปัญหาที่เกิดเนี่ยมันมีเกณฑ์จะเป็นปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆซึ่งถ้าถามพี่หมออะ ว่ามันร้ายแรงมากไหมอะเพราะว่าหนูก็มีเรื่องเดิมๆซ้ำๆทั้งที่มันร้ายแรงแล้วก็ไม่ร้ายแรงนะคะ ถ้ามองจากพลังงานของไพ่อะพี่หมอมองว่าเขาไม่ใช่เรื่องร้ายแรงด้วยนะคะ เพียงแต่มันเป็นเรื่องที่กุมแค่จะรู้สึกแบบเฮ้ยก็เนี่ยยิ่งถ้าเรื่องไม่ร้ายแรงนะกุมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองทำไมเธอแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองทำไมคู่ของเราถึงแบบอยู่วนเวียนอยู่แต่กับไอ้เรื่องแบบเนี้ยเคยได้ยินไหมคะที่แบบว่ามันทะเลาะกันด้วยเรื่องที่มันไร้สาระแต่มันกลายเป็นปัญหา ให้เราแบบจริงจัง energy ของกุมเนี่ยก็คือจะเจอกับอะไรแบบนี้ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ทางแก้คืออะไร ทางแก้ก็คือรักตัวเองถูกแล้วนะคะทำต่อไปนะมันจะช่วยให้เราเนี่ยเดินออกจากความรู้สึกที่ไม่โอเค เวลาที่มันมีปัญหาได้ กับการพยายามปรับตัวเข้าหากันนะคะ อันนี้มันก็ยังเป็นความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เป็นวิธีการที่ดีที่สุด ลองถามตัวเองดู ถ้าเกิดกุมเนี่ยรักตัวเองมากจนรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนขนาดนั้น อันนี้ ต้องลองพิจารณาเองแล้วแหละว่าเราอยากจะเดินต่อไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เรารักตัวเองมากก็จริง แต่เราก็รักเขาด้วย อันนี้มองว่าการปรับตัวเข้าหากัน ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้ ค่อยๆคุยเนี่ย แล้วก็ลดการใช้อารมณ์ลงนะคะ มันจะช่วยให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นได้ โอเคนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมมีทิศทางแนวโน้มยังไงบ้างนะคะ สำหรับสุขภาพนะ สุขภาพก็คือในเรื่องของ พฤติกรรมต่างๆนะคะ จะเข้ามามีผลกับปัญหาสุขภาพในด้านต่างๆนะคะ อันดับแรกเลยในเรื่องของการนอนนะ หลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนนะคะ นอนไม่หลับ หรือว่านอนไม่พอนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง ไม่ค่อยมีเวลาให้กับการนอนเลยทำนองนี้นะคะ รู้สึกว่าร่างกายมันไม่ค่อยสดชื่น ร่างกายมันแบบ อ๋อ นั่นแหละ มันดูแบบไม่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ขาดการดูแลเอาใจใส่สุขภาพในเรื่องอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นแค่ต้องเป็นเรื่องนอนนะ บางคนชอบทำพฤติกรรมที่มันไม่ดีอะค่ะ ซ้ำๆนะ ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย มันก็จะมีปัญหา สุขภาพที่เกิดจากพฤติกรรมของตัวเราเองอะยกตัวอย่างละกัน อย่างเช่นบางคนเนี่ยกินข้าวไม่ตรงเวลา แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นแบบนี้มาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนว่าปัญหาสุขภาพมาแน่เช่นอะไรโรคกระเพาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องไประมัดระวังแล้วก็ใส่ใจในพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเองนะคะ นอกเหนือจากเรื่องนอนนะ พี่หมอมองว่า เรื่องน้ำหนักตัวนะคะ เรื่องอาหารการกินโภชนาการต่างๆ มีส่วนทำให้สุขภาพของเราเนี่ยมัน อาจจะ เริ่มไม่ดีแล้วกันนะ ใช้คำว่าเริ่มไม่ดีนะคะ น้ำหนักตัวขึ้นนู่นนี่นั่น ทีนี้ Empress เนี่ยใน part ดีเขาก็มีนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะสาวๆบางคนนะ ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำหนักตัว เรื่องของโรคภัยที่มากับน้ำหนักตัว เช่นโรคอ้วน ความดันเบาหวานอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะต้องไปใส่ใจนิดนึง แล้วก็ใครที่มีโรคประจำตัวนะ แล้วไอ้โรคประจำตัวมันหายไปนานแล้วเมื่อก่อนตอนเด็กๆเป็นหอบหืด เป็นภูมิแพ้ติดตัวมา เป็นบ่อยมากเลยค่ะ นู่นนี่นั่นโตมาก็ไม่ค่อยเป็นละ ในช่วงเดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์นะคะ ว่ามันจะกลับไปเป็น โรคเก่าที่คุ้นเคย แต่ว่าถ้าเป็น part นี้ นอนพักนะ หรือว่าพักผ่อน แล้วก็ดูแลตัวเองตามที่เราเคยดูแลเนี่ย มันก็จะหายได้นะคะ ไม่ได้ร้ายแรงมาก กับอีกหนึ่งเรื่องนะ ในเรื่องของความคิดนะคะ พูดง่ายๆก็คือความคิดความเครียด เป็นความเครียดสะสมนะคะ คิดเยอะคิดมากย้ำคิดย้ำทำ วิตกกังวล ก็จะเป็นสภาวะจิตใจนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องนั้น พยายามปรับพฤติกรรมค่ะ ทางแก้ในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุม เหมือนกับอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองนี่แหละ โดยส่วนใหญ่ ค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะ อันไหนที่เรารู้ว่าทำแล้วมันจะไม่ดีกับสุขภาพร่างกายเนี่ยลดลง อันไหนที่ทำแล้วดีก็ไปทำมันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้สุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมกลับมาแข็งแรงสดใสได้อีกครั้งหนึ่งนะ โอเคค่ะ ก็ หมดแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนกรกฎาคมพี่หมอหวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวกุมไม่มากก็น้อย อันไหนฟังแล้วมันดีก็รับเป็นพลังงานบวก รับต้นเดือนไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดฟังแล้วไม่สบายใจ พี่หมอแนะนำว่า ให้คิดไปเลยค่ะว่ามันคือดวงรวม ไม่ต้องซีเรียส มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แค่เราเข้ามาฟังเพื่อที่เราจะได้เห็นแนวโน้มหรือโอกาสที่มันอาจจะเกิดขึ้น พอเรารู้ part ดีเราก็ดีใจอะเนาะ ก็เป็นกำไรไป แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาฟังแล้วมันดันเป็น part ที่เราคาดไม่ถึง เป็น part ที่เราไม่อยากได้ ไม่อยากเจอ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นพลังงานลบ ก็โยนมันทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้ก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะคะ แล้วก็หลังจากลงคลิป 12 ราศีจบแล้วนะ ฝากชาวลัคนาราศีกุมทุกคนนะคะ คุณเกิดอยู่ในวันอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามดวงวันกันนะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มีครบ 7 วันแน่นอนนะ ให้ได้ลองฟังกันแยกประเด็นเป็นเรื่องของดวงวันดูบ้าง บางทีก็เห็นละเอียดขึ้นนะ พี่หมอเพิ่งลองทำในเดือนมิถุนาค่ะ ก็มีลูกดวงประจำอะที่มา support ช่องนะคะ ก็เริ่มคอมเมนต์มาว่าดวงวันก็ตรงเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะลองเข้าไปฟังดูเผื่อพลังงานเราตรงกันนะคะ ในไพ่ที่เปิดมา มันก็จะใกล้เคียงกับใกล้เคียงเป็นอะไรกับใกล้เคียงก็ไม่รู้นะ ใกล้เคียงกับดวงส่วนตัวของเรานะคะ ก็ถือว่าช่วยให้ไม่ต้องเสียเงินมาดูดวงส่วนตัวเราคิดอย่างนี้ไปนะคะ ก็ลองดูค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ